เปิดความรักของลิฟท์ ภรรยาใจกว้างมาก ยอมให้ซื้อกิน แต่ขออย่ามีเป็นตัวเป็นตน เปิดความรัก สิบสี่ ปีของนักแสดงหนุ่มลิฟท์ สุพจน์ ด้านภรรยาคนสวยใจกว้างมาก ยอมให้ซื้อกิน แต่ขออย่ามีเป็นตัวเป็นตนเลย เรียกว่าเป็นคู่รักที่ทำเอาหลายคนพากันอิจฉา สำหรับคู่ของลิฟท์ สุพจน์ ซึ่งทั้งคู่ใช้ชีวิตครองคู่กันมานานกว่า สิบสี่ ปี ล่าสุดได้ควงกันมาออกรายการคุยแซ่บโชว์ โดยได้เล่าว่าในอดีตลิฟท์ยอมรับว่าเจ้าชู้ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว เพราะใช้ชีวิตคู่ ก่อนที่เราจะมีความสุข ภรรยาเราต้องมีความสุขก่อน ถ้าเขามีความสุข ชีวิตเราก็จะสงบ อะไรที่พอทำได้ก็จะทำให้ แต่ไม่ใช่อยากได้อะไรที่มันเว่อร์ๆ เราไม่มีกำลังพอ มันก็ไม่ไหว อะไรที่สามารถให้เขาได้ เราก็จะให้เมื่อถามถึงเรื่องปัญหาครอบครัว ตอนนี้ยอมรับว่ามี คือการแยกห้องนอน เพราะเราเป็นคนที่นอนหลับลึก เวลาเขาเรียกเราจะไม่รู้เรื่อง เราเป็นคนที่นอนเร็ว เขานอนทีหลัง บางทีลูกหลับก่อน ลูกสะดุ้งตื่น เพราะเสียงกลเรา เพื่อความสบายใจ เราก็เลยแยกห้องดีกว่าส่วนเรื่องที่ภรรยาเป็นคนใจกว้าง ยอมให้ไปซื้อกินได้ อันนี้เรื่องจริง เพราะหลังจากมีลูก ความสนใจส่วนใหญ่ก็ไปอยู่ที่ลูก ภรรยาบอกว่าเข้าใจผู้ชาย มันคงมีบ้าง ก็เปิดโอกาสให้เราได้ไป แล้วเราก็ไม่ได้ใช้โอกาสอย่างฟุ่มเฟือย บางทีเราไปเราก็ไม่อยากจะโกหก เพราะเขาไม่ชอบให้โกหก เราก็ต้องบอกแบบตรงๆ พอดีเพื่อนมาไปกับเพื่อนอะไรประมาณนี้กลัวไหมว่าสามีไปใช้บริการอะไรอย่างนี้บ่อยๆ จะทำให้ความสัมพันธ์เราแย่ลง หญิงได้ตอบว่าเรารู้จักเขามากพอสมควรว่าเขาเป็นคนแบบไหน คือการไปซื้อกินดีกว่าไปมีเป็นตัวเป็นตน อันนี้บอกตั้งแต่แต่งงานแล้ว ยังไงก็แล้วแต่ มีเป็นตัวเป็นตนไม่เอา ซื้อกินไปเลย ทุกวันนี้เขาแอบไป เราไม่รู้ก็โอเค